คือแซนด์วิชไส้ง่อนนะคะ ของประเทศเวียดนามค่ะ แซนด์วิชเป็นไส้ที่โด่งดังมากของประเทศเวียดนามก็คือบั๋นหมี่ค่ะ ซึ่งเป็นแซนด์วิชที่ผสมผสานอิทธิพลของฝรั่งเศส ขนมปังบาเก็ต และความเป็นเอเชียเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็มักจะถูกจัดอันดับให้เป็นที่หนึ่งในแซนด์วิชที่ดีที่สุดในโลกค่ะ บั๋นหมี่คืออะไร นี่คือขนมปังบาเก็ตแบบเวียดนามนะคะ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือกรอบนอกแต่นุ่มในจะนุ่มโปร่งแล้วก็เบากว่าบาเก็ตของฝรั่งเศสนะคะ มาดูว่าเขาใส่อะไรบ้างค่ะ มีเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อเย็นของเวียดนามหลายชนิดมารวมกันเช่นซาลัว หรือหมูยอเวียดนามค่ะ แฮม หรือไส้กรอกเวียดนามค่ะ ใส่ตับบดปาเต ตับบดเนื้อละเอียด ทาเคลือบด้านในขนมปังเพื่อเพิ่มรสชาติเข้มข้นและกลิ่นหอมค่ะ ใส่ผักดองแครอทและหัวไชเท้าดอง มีรสเปรี้ยวหวาน ช่วยตัดความเลี่ยนและเพิ่มความสดชื่นค่ะ แล้วก็ใส่ผักสดด้วยนะคะ แตงกวาหั่นเป็นแท่งยาว แล้วก็ใส่ผักชีสดๆค่ะ แล้วก็ใส่ซอสมายองเนส ซอสไขมันซอสปรุงรส มักจะเป็นซอสถั่วเหลือง หรือซอสพริกค่ะ ที่เป็นที่นิยมหลายไส้นะคะ แซนด์วิชหมูย่างกรอบ แซนด์วิชไก่ย่าง แซนด์วิชหมูปั้นก้อนในน้ำซอส แล้วก็แซนด์วิชไข่ดาวหรือไข่เจียว ซึ่งเป็นตัวหลักในอาหารเช้าแบบง่ายๆค่ะ บั๋นหมี่มีต้นกำเนิดในยุคที่เวียดนามเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนของฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็พัฒนาจนมีลักษณะเฉพาะตัวคริสตศตวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ค่ะ ไอคอนแซนด์วิช เรามาดูนะคะไส้ง่อน แซนด์วิชเวียดนาม ก็คือแซนด์วิชไส้ง่อนนะคะ อุ้ยเรามาดูกันมีขนมปัง อืม ขนมปังเวียดนาม อืม ดูไส้ ดูไส้ มีไส้หมูยอ โอ้ มีหลายไส้เลยเนี่ย เขาใส่ <laughs> ขอถ่ายนิดนึงนะคะ นิดเดียว โอ้ น่าทานจังเลย สวยมากเลยค่ะ อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องเอ่อถ้าซื้อหน้าร้านกล่องละแปดสิบห้าค่ะ แต่พอดีวันนี้มาออกบูธก็เป็นกล่องละร้อยสามสิบห้า
ขอบคุณค่ะ